สวัสดีครับ <coughs> มาวันนี้ จัดมา3กล่องนะครับ1เซต2เซต3เซตนะครับ ผมเอาขนมให้เด็กน้อยไปละ คือผมลุ้นแต่การ์ดละเพราะว่าตอนนี้ขนมเต็มบ้านแล้วครับเอามาเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับก็เลยเอามาแต่การ์ด มีเหลืออยู่3กล่องนะครับพอมันพอขายของได้เนาะผมก็เลย จัดมา3เลย อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดเล็กก่อน ว่า <coughs> มันมีอยู่3เนาะทีนี้ ถ้าเอามา มันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะ3กล่องเลยนะครับถ้าใบเล็กมาใบใหญ่มานี่ถือว่าโชคดีนะครับแต่ถ้ามาใบใดใบหนึ่งก็ไม่เป็นไร นะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดา นะครับ25กับ64นะครับTOMKUNG Channel เช่นเคย นะครับ ขอแป๊บนึง เรียบร้อย อันนี้ใบเล็กใบเล็กได้ธรรมดานะครับ ดูซิว่าผมจะได้วิบวับใบเล็กหรือใบใหญ่ หรือได้2ใบหรือไม่ได้19กับ42ครับธรรมดา นะครับธรรมดา อ่ะจัดไป1เซตจบ ผมขอใบใหญ่ก่อน โดนมือเจ้าของละ3กล่องนะครับ ธรรมดา ตัวนี้มาเยอะมาก ธรรมดา12กับ20ธรรมดาครับ ธรรมดา โอ้โห10กับ55ธรรมดาเช่นเคยครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าบอกนะว่ามาธรรมดา3เลย มันต้องมีใบใดใบหนึ่งสิ ธรรมดาครับแล้วก็ธรรมดา27กับ29นะครับ27กับ29มา ใบสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง งานเข้าแล้วถ้าใบนี้ไม่มานี่ตายห่าเลยนะนี่ มา สุดท้ายครับสำหรับบีการ์ด โอ้ยังธรรมดาอีกเลยครับ04นะครับ อ้าว R มาครับ น่าจะเป็น R นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน เบอร์ 03 ครับ 1 2 3โอ้โห สวยงามมากครับ ระยิบระยับเลย แสดงว่าไอคนที่เอาไปกล่องหนึ่งนั่นน่ะ ต้องเป็นวิบวับใบเล็กนะครับ วิบวับใบเล็กไปละ พอดีมันเหลือ3เนาะ เราจะทิ้งไว้ก็ ช่วงนี้มันพอขายของพอได้อยู่ครับ ก็เลยจัดมา นี่สรุปผมได้ใบ R นะครับ นี่สวยงามเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ นี่มาอีกหนึ่งใบ